สวัสดีครับ FC ทุกท่านมากันอีกแล้วนะครับ คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็มีความรู้เยอะแยะมากมายมาให้ FC ได้มีความรู้อีกแล้ว วันนี้มีคำถามว่าคุณชัยก็อยากต้องการหย่าร้างกับสามีที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ต้องทำยังไง โดยที่ไม่ต้องใช้ทนาย เพราะดิฉันพูดภาษาเยอรมันเป็นอยู่แล้ว พูดได้อ่านได้สบาย ขอคำแนะนำจากคุณชัยได้ไหมว่า ต้องทำยังไงบ้างนะครับ มาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ติดตามคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ได้ความรู้ทุกวันนะครับผมมาครับผมเนาะ อ่ะมาแล้วรายงานตัวหน่อยว่าอยู่ที่จังหวัดไหนประเทศไหนนะครับ ผมบอกมานะครับผม นะครับเมื่อบอกแล้วก็เราจะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะ FC สำหรับคนที่อยู่ช่องทางนะครับประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทาง ต่างประเทศก็แวะเข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถามได้ว่าคุณชัยเอ๊ะฉันพูดภาษาเป็นนะ เราก็